สวยนี่เป็นดำ
ดำจะคนอย่างดำไวนะเฮ้ย
น่ะ
อุ้ย
ทำไก่ตอด
บักโทซุปบักโทซุงบักออละสอปลาพี่เปื่อยท่านผู้ชม <laughs> สบายดีสบายดี FC ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน พี่น้องมาเห็นบักอ้อละสอละปากมาออกเลยพี่น้องผูกปลาพี่เปื่อย เอาจกเอากระแลม
สบายดีพี่น้อง
ยกไว้แน่สีขาว
รีวิวเจ๊ต่วนผู้น่าสงสารพี่น้องลูกกระถิ่นไปกรุงเทพ มารับจ้างดำนางงอก
รับจ้างดำนาก็เอาไปปัว
รับจ้างดำนาลกกะ
เอาปัวไปหาหมอแล้วก็เบิด
ผัวเฮ้ย FC แห่งกระเว้าอยู่ผัวเจ๊ต่วนน่ะอย่างกับวัยรุ่นเจ๊ต่วนอย่างกับยาย
วัยรุ่นก็วัยรุ่นพี่น้องวัยรุ่นอยากตาย
วัยรุ่นเป่า
ดีมีแฮง
วัยรุ่นโซ่
วัยรุ่นสู้
มาจกเอาไปให้เราอันน้ำอ่ะ
ไปหาหมอ
เอา
เอ้ย
มันสิเปื่อยนี่นะ
ลูกก้าช่วยเจ๊ต่วนกันพี่น้อง
โลกกาน่ะเจ๊ต่วนมัดเอาเงินเซยไม่ได้ซ้อค่ะ <laughs> บ่ทันมันเขามาซอยมันก็ไปมัดเอาพี่น้องเอ้ยความมันหัวดีหวายเพื่อความเยอะโลดว่าซั่น
ช่วงอยู่รอดพี่น้องเลย
ได้เงินมาก็เอาไปปัวผัว
เบิด
คุยกับเส้นนะยายแหละสี่สอบหาสอบ เออยายเขียวไหม
เขียว
อ่ะเสียลงให้เขาเนี่ยมันสิเปื่อยหัวหน้าไปใส่สู
หัวหน้าไปชื่อกับเขา
โยเกโยเก ลงมากระแลมลูก กูแนมหาเขาบ่เห็น ฮะ กูบ่เห็นเขา
เมื่อมึงเอาสีหยัง
มึงบ่ต้องสิแตกลุงมึงอยากสิแตกน้ำเอาไปให้เราหนึ่ง กะมื้อนี้ซื้อกระแลมมาฝากเนาะพี่น้อง45 บาทพี่น้องเอ้ยซื้อมาฝาก จักคนอยู่เทิงนะลูกอยู่กับไผ สามคน เออเคิกกับเคิกแน่ <laughs> ไปดิปะลุง
สบายดีป่ะลุง
จกเอาสามอันลูก คือบ่ลงดำนา หึเจ้าคือบ่ลงดำนา เอาน้อง เอเชียอยู่เทิงนะ แฮปปี้คือบ่ลงดำนา แฮปปี้นะ แฮปปี้แฮปปี้ แฮปปี้ เจ้าเฮ็ดยังคือบ่ลงมาดำนา ฮะ แฮปปี้กับอันจินจูกับยูกิ เอาน้อง แล้วก็ ตูนี่ลูกกกเนาะ ตูนี่ยูกิ โทนี่แฮปปี้ออลาซุน เอ้ยบ่แฮปปี้ จินจูออลาซุนเอเชีย สบายดีเด้อ หอบเหรอ สาวากับผัวออกมายังกับลูก ออกมาเยี่ยมเยียนคือเก่าพี่น้องสาวแรงไม่ได้ซ้อค่ะ เนาะหัวหน้าเพิ่นไปซื้อกับข้าวว่าซั่น กินอยู่สิน ถ่ายคลิปยังบ่ถ่ายอยู่ไกลแท้ อยากเห็นโป้มันบ่ <laughs> สิน อันมันปลาผีเปื่อยกะเอาขี้ต้มน่ะโผะโผะดากกับอันทางหน้ามันนะ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ้ย กูแนมมาเห็นบักอัน บักอ้อละสอบปลาผีเปื่อยกูว่าสิหาเอาขี้ต้มโผะทางหน้าทางหลังไว้ <laughs>
อะไรไปหนุ่งส่งอะไรก็เล่มมาได้
เอาเฮ้ยเอาไปยายหน่อยเฮ้ย
คอยจะเอาไปเลี้ยงงัวอยู่ คอยจะมาเลี้ยงงัวน้ำคอยอยู่เด้อ
มาเยี่ยมเยือนอีกแหละ มันนี่ถือเลข ก็เลยซื้อกระแลมมาฝาก แม่น
ลอยลอยเลยมา
<coughs> สาธุ <laughs>
บ่ปานใด
ถือเลขจากผู้ใหญ่ใจดี
เจชายถึงเลขจ้ะ
ฝากเงินมาให้ซื้อกับข้าวให้ยายมั่ง เอาลงไปให้เขาทอดมันสิเปื่อยนะ
เอาบ่คะแนนนะก็มา
อยากได้ยังอยากได้มากอก เอามากอกแล้ว นั่นน่า มาละให้ฟังโลด
สบายดีจ้า
ไปยังอยากให้นะ มึงมากอกกูสิหีดมัน ว่าแหงไห้พี่น้องเอ้ยป้าบักดำ นั่นเด้มันเศร้าแล้วบาทนี่
บ่เอา
มักซีได้สนะ โอ้ย
เอาสีไหน
ว่ามันอยากนอนบ่จังหายนะ
เอาบ่ตัวนี้
สีชมพูบ่จ้ะเฮ้ย
เอาตัวโอ้ย เอาบ่ทงมานี่
<laughs> เออกลางหัว
โอ้ยแม่ตัวนี้ก็บ่เอา
แกงหัว
บ่ต้องกิน
<laughs> โอ้ยจะเป็นสัตว์
อาจจะดูจะมันแล้วนะ
เอาละซุนไปดิปะลุง
สวัสดีปะลุง
ขุดเจนาพี่น้องเอ้ย
คอยเอา
ดำดำ
สีขาว
นั่นเด้
เออไม่ใช่บ่มีสีขาวลูก
ใส่สีขาว มีแต่สีอัน
ดำ
กินกันแล้วเฮ้ย หัวอีกเด้
มึงดูคนงามมันอย่างนี้
คุณลูกคุด ได้จะคนเลย ฮะ เอาไปให้พ่อลูกแปดทอน เอ้าพี่น้องไล่กันกินกันแล้ว อ่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ
สาวเอื้อยพี่น้องเอ้ยสาวใหญ่ใจสู้ ผู้แนมหาน้ำเย็นกูอยู่ไกลทะเนาะบัด ให้บ่อยากแก้ส่งบ่เดียวบ่อยากถอดส่งบ่อยากใส่ส่งบ่เดียวนี่นะ
แม่น
โอ้ยมึงแหละบักน้อยๆนี่
เอามาเนี่ยแม่ยาย
แค่สิกินห้ำมึงอยู่ดอก
อย่าเด้ออย่าเด้อเออ สีย่างกลับมาโลด อย่าช้า
อย่าช้า พาแต่ สูหีบกินพวกหัวหน้าบอกอยู่นี่ มันอยู่แล้วมันบอกให้ยืนหีบกิน
ย้อยสดกูได้ย้อย
ปกติ พี่น้องปกติเฮาก็มีแต่สิมากินมันมื้อนี้เฮามาซื้อมาซอยคนซื้อมาให้คนงานมันกิน อ่ะหีบยืนกินหีบยืนกินผู้แฮปปี้
ขอบคุณคุณอานะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะสำหรับ
จ้าขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกคน FC ทุกๆคนที่คอย
ที่ฝากมาให้สาวเอื้อยอม
<laughs>
เป็น
ที่คอย support ที่คอยเบิ่งแยงที่คอยเบิ่งช่องเฮาจนจบคลิปเนาะ
เล่นจะเอื่อยเงินเนี่ยยนต้นเนี่ย ระแวงเป็นเยอะ
แฮปปี้ลงมาดำหน้านี่จะขึ้นไปยังนี่นะ
แล
เออ้
ว
อีตวนมันบอกกิน เอามันมายืนหายอยู่ข้างหน้าพี่บักน้อยๆนะ <coughs> ไว้เติบเนาะพี่น้องทั้งโลกทั้งดำป้า ดำก็ดำบ่ได้ห่างบ่ได้พี่น้องดำพอดี
ให้นี่สิได้ร่างทงหมด
ตุนี่ เมื่อยอยู่บ่
โดย ใช้กระแลม
เมื่อยอยู่บ่
บอ
บ่สู้ๆ บ่แม่ลูกแปดเจ้าก็เคยตีมันอยู่บ่
บ่ได้ค่อยจี้มันจังได้ดื้อ
นั่นแหละตีมันนำ
ดีมันนะมันจะบ่ได้ดื้อ
ตีมันนำ รักงัวให้ผูกรักลูกให้ตี <laughs> พี่น้องมาบอกเขาเจ้าตีลูกเขาเจ้าบัด <laughs>
ดีแล้วก็ซ้อนเอา
มันยังน้อยมันก็แบบนี้แหละอย่างมัน มันเมื่อยหายเดี๋ยวมันก็เศร้า
มันบ่มีเมื่อยหายายมันก็หายเป็นชั่วโมงบ่เศร้า
บ่ มันบ่เมื่อยหายติโอ้โหกูยอมมาแล้วสนะ
บ่
ขอบคุณค่ะ
เอาไปคือหลัง
ดม ขี้ต้มในหูนั่น
มันสั่งให้เจ้าห่อพ่อแม่ใหม่
ไผ
พ่อกินก็แล้วซะพ่อบ่จ้องก็อย่าเด้อ
อุ้ยสู
สบายดีป่ะลุง
เอาซนนี่แฮปปี้ ยังจังอันดำ แฮปปี้บ่อิ่มอาหารมันอีกแน่
พ่อใหญ่แหลมเลยหมดเหนื่อย
พังกินแล้วลงดำหน้าเด้อ ข่อยให้เจ้าสองอัน นี่บ่ เออหนุ่มเอาสวัสดีปะลุงแล้ว สวัสดีปะลุงเอาไว้ อ่ะเร็วๆสวัสดีปะลุง
สบายดี
อ้าวบาดบ่อยากเฮ็ดนะ แฮปปี้เอ้ยมื้อเช้านี่แฮปปี้แฮปปี้ก็ซื่อๆเธอเมื่อย
ที่มันหิวของแห้ง
เออ มันไปกับไผวะน่ะ
สอง
บ่มี
สองเสี่ยว ไปแต่เฮิงแล้ว โอ้ เฮ้ยเคยละคือมางามแต่หน้าปีนี้ดำเลยเขียวขึ้นน้ำหลังเลย
อืม
เออ
คุยพ่อมั้ง
แบบมันแตกหนาหน้าเลยเนาะแท้หากระดำ มื้ออื่นนี่แหละได้เนาะเฮ้ยแถวนี่เนาะ
อืม
อย่าพาว่าก่อนมันจะบ่งาม
ดำ
โอ้นะ
ดำ
เขาเสียจะชุดใจฟาดแห้งๆแน่
<laughs> ดำมาเรียรอได้ดำดำโพดดำโพ
โอ้ย
ดูโทนี่คุดแกนา โอ้ย <coughs> ตอนนี้ก็3 โมง 3 โมงกว่าเนาะเสือหลากินและเด้ เสือหลากินและเด้เอาไปให้อีกเฮ้ย
อมราดอมราด
3 โมงกว่าสิเข้า4 โมงป้ากระถินน้ำยายมั่งเนาะ
โอ้โหเลย
แล้วก็เฮ้ย
โอ้ยบ่ได้
ยายทองเอาเฮ็ดมาให้สั่งอะลูกอันร้านสาวเอาเฮ็ดมากูสิซอยให้แม่มึงอันสุปมาให้ป้ามึงกินมื้อแลงว่าซั่น ซอยเฮ็ดเดียวนี่นั่นนางซอยเฮ็ดขาว
โอ้
เออกูกับป้าออกมา
นั่นเลยจะแห้งเจ้าเฮ็ด
เฮ็ดม่วง เฮ็ดอยู่ในคอนม่วง แก้ให้มันโลดมันจะแก้ก็ได้เออ แก้ อ๋อละสอ จับกินเองจ้ะล่ะ แกงหัวหักเลี่ยลิ้นรวบๆ
ดำหน้าได้แม่จะเมื่อเขาจับจะว่าเลี้ยงงัวน้ำเฮ้อ
จับผูกไว้รถดำเว้ยไม่ต้องให้มันเมื่อนะแม่มัน
เจ้าจ่ออยู่มา
แท้เด็กน้อยนะหลายคนมันหากันเอาใจมันผู้เดียวนะ
อย่า
บ่ใหญ่มาจะสิเอาถอนคำมาให้แม่เจ้าบ่เจ้าคือสอแท้ ฮะ เจ้าถอนคำมาให้พ่อกับแม่เจ้าบ่เจ้าคือสอแท้ อ้อละสอ
เด็ดน้ำถือวิ่งกองนะ
ประดำประดำจะนอนลุงบอยมาเห็นแล้วนี่นะ
คือ บ่เป่งน้ำลงมาใส่ให้เนี่ยนะ
ได้ดำผงหลานเลย
บ่ ดำเป่งน้ำลงมาใส่แจนี่
มา
ภาสิมาเห็ดพงกุ่นๆมึงรู้แจน่ะก็บ่มีหอดน้ำค่ะ นี่ก็เป่งวางมัดก้านะดำน่ะต้นน่ะก็ต้นนี้ก็เป่งวางนี่
ก็ไปน้ำคลอง
บ่ไปดำน้ำอุจุอยู่
ลงกันยังกันดิเขาบอกมันไป
บ่ไป ไปเป่งไปเป่งนะวางปลาดำนะ
อย่าเป็นว่าเจ้าจะเนื้อของแม่
นกกาพามาไว้นี่
บ่ให้มือได้สักเขาสิลงดำถุงนั่นนะ
แล้วตัวนี้
โอ้ให้มันแล้วเป็นเทื่อละถุง
ที่ว่าที่ลงดำตัวก่อนเพราะย่านน้ำโน่นบก
เออให้มันแล้วเป็นเทื่อละถุง
น้ำต้นนั้นเพื่อนหายลงพัด
หักก้าเขาสิพ่อบ่ให้ถุงนั่นนะพ่ออยู่ดอกน้อยยังตาหนึ่งเนาะ
เขาไปไม่กล้าพัดนี่
จังว่าดำตา
แล้วยังว่ามันสิพ่ออยู่บ่หมดถุงนั่นน่ะยังบักหลายๆเด้อหากก็ได้หน้า10ให้
ท่านบอกไอ้ง่ายกระดำเอาแต่อันให้หน้าตะกร้ากับป้า
เออ บ่ อีกอย่างก็นั่งว่านั่งสถากะเขาบ่แล้วเขาก็บ่อยากหายแล้วเนาะ กล้าเขาน่ะเหลืออยู่แล้วแต่เขาสิบ่ทันให้เฮาอีกหน่อย
ยัง
เออ
เขาบอกเรือคันเขาบอกเห็นว่าเรือเขาจะ
แม่น แฮปปี้ ข่อยเว้านำน่ะ เจ้าคือบ่เว้านำข่อยเดี๋ยวนี้นะ เป็นหยัง
เรางอกเจ้า
งอกหยังเดี๋ยวนี้นะ งอกป้าบ่ให้เมือนำบ่ สิเมือบ่นำป้านะ ฮะ บ่ เบิ่งดูหมดนะ
หมดเลยเด้อ
ตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย บ่ถือเขาเนาะ เขาดื้อ
ไอ้ดำ
หมดเด้อตัวนี้ หมดเด้อทางหลังนะ
ไอ้ดำน่ะ
เออ เป่งโลด เป่งโลด
โอ้ย โจ๊กกับโพดกับต้อง
โอ้ย
เดียวเด้
หาพ่อหา
นี่เอาลูกขึ้นไปนอนนะลูก แม่ลูกแฝด
เจ้าอย่าด่าข้อย เขาอยากให้เราได้ยินนะ เออ ดังๆ
ค่ำนะ เก็บภาพบรรยากาศเพียงส่ำนี้พี่น้อง มาอัปเดตยามแลง คิดว่าเขาเจ้าลกกล้า มาเห็นเพราะว่าดำนาแซวๆ อยู่
ไอ้ดำจะคือไทยลม
ซื้อกะแลมมาฝาก
ไอ้บ่ลมมันได้สิ ได้หัวมือจะหมุนอยู่แล้ว
โอ้ย คนเฮานะ เป็นหน้าเป็นอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ว่าจะเป็นบ่เป็นแล้ว
เอากว้างๆ หน่อยกว่า
สบาย
ปานนั้นอยากได้เมียดำเอ้ย
โอ้ย อย่าเอาเมียด้วยดำเด้อ
บ่เอาอยู่ใช่เอานะ
กินข้าวเพลกันยังพ่อลูกแปด
ตำบักหุ่งเจ้า
ตำบักหุ่ง โอ้
น่องไก่
เออ
แล้วก็ลาบหมู
มาละ มาหาลุงบอยแหละเนี่ย บ่เคยได้กินก็ได้กินเนาะ
โดย
บ่เคยอิ่มก็อิ่ม
โดย มีแต่แซ่บ
แม่น เฮ็ดเวียกก็สิเมื่อยจักหน่อยแล้ว หากอดเอา
อยู่ดีกินดีเจ้า
แม่น
ก็บ่ได้เมื่อยได้ ได้กินอาหารดีๆ อยู่บ้านเฮาเมื่อยกว่าอีก
แม่นนั่นแหละ
เพราะว่าหาก็ขาดเคินๆ เด้อเจ้า
แม่น กินกันอวดหิวๆ
โดย อยู่เพิ่นยังว่าเป็นที่เป็นทางนะ
แม่น
อันนั้นคุบหันขว้านี่ยังอยู่ทางหน้า ไปทางหน้ารุดทางหลังอยู่เจ้า
อุ้ย หน้าหน้าไปแล้วล่ะ เฮ้ย เห็นไอศกรีมดีกว่าหน้าหน้า บ่ไล่ บ่ไล่ คนเฮาน่ะนะ การหน้าบ่แล้วก็ไปหาเลาะ
ถิ่มไอศกรีม ถิ่ม ได้ไอศกรีมถิ่มหน้าหน้าบ่ <coughs> แดดมกเท้าพี่น้อง เจตวนกระสูตาย แม่งเทนโทรมาเมื่อคืน โทรมาเล่นนำยายมัง เอาไปหาสแต็กยังผัวว่าซั่น ไม่ได้ซ้อค่ะ เจ๊ดำบอกว่ากูเบื่อกูหน่ายผัว เอ้ย กูเบื่อกูหน่ายผู้ชาย เก็บภาพบรรยากาศมาเพียงส่ำนี้พี่น้อง สบายดีเด้อผู้สุขุสุคน ขอบคุณทุกๆ ท่าน FC ทุกท่าน ผู้ใหญ่ใจดีทุกคน ที่เคยเบิ่งแยง กดไลค์กดแชร์ ซัพพอร์ตเฮาตลอดมา สบายดี
ขอบคุณก่อนเด้อ
สีหยัง เออ เบิดแล้วเฮ้ย ตัวบัดค่าตะลูกบ่ได้สี